สวัสดีครับคนดู วันนี้อยู่กับช่อง secert code นะครับ วันนี้ฮะ อยู่กับผมโฟเหมือนเดิม วันนี้เราอยู่กันกับคอกวัวของผมนะครับ ก็วันนี้ครับเรามาปล่อยวัวพวกนี้กันนะครับ ก่อนแรกเลยฮะ เราต้องไปเปิดสิ่งที่เรียกว่า ราววัวก่อนนะครับ หรือว่าห้าววัว ที่บ้านผมเขาเอิ่นห้าววัวนี่แหละ มาเปิดกันครับ เอีย มันติดอะไรเนี่ย โอเคได้ละ ได้ละคนดู จะฆ่าอะไรกันนะกันนะ เฮ้ยโย่โบร โอเคครับ โอเคครับ ทีนี้พวกมันก็จะ มาเข้าออกตรงนี้นะฮะ และทีนี้ผมว่า โย่ มาดิ มาดิพ่อหนุ่มน้อย ไงบ้าง นะ ได้เจอนาน เฮ้ยอย่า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  ไปครับเราไป เอ่อ ถอดไฟก่อนนี่ฮะไฟ ไงลูก ไงลูก ลูน่า แง แง นี่ฮะแมวผม อาจจะย้อนแสงไปหน่อย เดี๋ยวลงมาเร็วลูก ดูดูมันฮะดูมัน ดูมัน นี่ฮะแมวผมดูหน้าชื่อ โง่ยลูก อ๋อ ไง แมว สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแมว น่ารักหมด เนี่ยผมจะยกตัวอย่างตัวละครที่มีหูแมวให้เนี่ย เนี่ยฮะ อาจจะลมแรงหน่อยฮะ เนี่ยลมอาจจะแรงหน่อยเป็นนึงนะฮะ ลมอาจจะแรงหน่อย เนี่ยลมอาจจะแรงหน่อย ลมแรงมากเลยฮะช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูหนาว นี่คือกุญแจโฟกัส โฟกัสโอเค เราก็จะเอาลูกกุญแจฮะ แป๊บนึงฮะมันมือเดียวมันค่อนข้างยาก แป๊บนึงนะฮะคนดู แม่ลูก ดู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 มันทำ โอเค ลมแรงก็ ให้ไปก่อน ลมแรงมาก ลมแรงมากเลย ให้มัดเอาไว้ก่อนนิดนึงให้มันไม่ให้ โอ้เชิด ลมแรงมาก คนดู หยุดถูกูได้แล้วจะแมว อ่านี่คือข้างในเถียงของ นี่คือข้างในเถียงนาของผมนะครับนี่ครับนี่ก็กากน้ำตาลให้วัวนะครับ ส่วนลูน่ามันก็จะชอบกระโดดเข้ามานอนข้างในนี้ครับแบบว่า มันจะขึ้นตรงนี้เนี่ย แล้วก็เข้าตรงนี้แล้วก็จะออกตรงนี้ทางเข้าทางออกมัน นี่คือทางเข้าทางออกมันนะฮะเนี่ยตรงนี้กับตรงนี้มันจะเป็นทางเข้าทางออกของมัน ออกไปเร็วลูก ออกไปเร็ว เดี๋ยวพ่อถอดปลั๊กไฟก่อนลูก เอ้ย ดูมัน ดู ดูมันคนดู หน้าตาแม่งโคตรฉุนเลย เออ ออกมา เดี๋ยวประตูหนีบตาย โอ้ โอเค เออลูน่าผมเลี้ยงมา นานแล้วครับ มันมีลูกด้วยนะครับ ชื่อว่า ชีต้ากับเดลต้า แต่ ลูกมันหนีไปแล้ว ก็เลยเหลือแต่แม่มัน อ้าว โอ้ยน่ารัก โอเค ทีนี้เรา โฟกัสโอเค ให้ให้กุญแจไว้ก่อน โอเค ทีนี้ เรามาดูน้ำกัน แมว สิ่งมีชีวิตที่เราแมวนี่มันน่าหวั่นไส้จริงๆเออ เออ ไปเลย ดูมัน เฮ้ย ไป เราไปดูน้ำให้วัวก่อนนะครับ เอ่อนี่ครับน้ำวัว มีเยอะอยู่ก็นั่นแหละครับ โอเคเดี๋ยวเรา โอเคครับก็สำหรับ คลิป อ่า นี้ก็จบกันไปแล้วนะครับก็สำหรับท่านผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับบายเจอกันครับ